สวัสดีครับพบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับกำลังรอดวงรายสัปดาห์กันอยู่ใช่ไหมครับ อาจจะมาช้านิดหนึ่งแต่มาอย่างแน่นอนเลยครับผมเกือบลืมด้วยซ้ำนะครับผมอ่ะเรามาดูกันว่าดวงประจำสัปดาห์วันที่ 21 ถึง 27 พฤษภาคม 2566 เนี้ยชาววันพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับเรามาเริ่มกับชาววันพุธกลางคืนก่อนนะครับพุธกลางคืนตั้งจิตนะสื่อมาที่มือผมนะครับ พุธกลางคืน เหมือนต้องลุยต้องสู้อะไรบางอย่าง เหมือนคนที่พ่ายแพ้สงครามก็ยังต้องสู้ต่อ รวมทั้งทำอะไรก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ อาจจะมีเรื่องวิตกกังวลหนักใจกังวลใจนะครับ แต่สัปดาห์นี้ คิดเรื่องการเงินนะ แล้วเงินก็จะได้ตามที่คุณต้องการด้วย ชาวพุธกลางคืนนะสัปดาห์นี้เงินจะได้มาแบบมาเพียบด้วย หรือคุณลงทุนอะไรไว้ มันจะมีผลกำไรงอกเงยก็เกิดขึ้นได้สำหรับบางท่านนะ หุ้นบิตคอยหรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังลงหรือทำที่กำลังรอคอยจะได้กำไรอะไรบางอย่าง แล้วคุณมีเกณฑ์การเดินทางนะไม่ค่อยอยู่นิ่งกับที่ รวมทั้งพูดถึงการเป็นเซลล์ หรือใครที่เป็นเซลล์อาจจะได้ยอดขายมหาศาลก็เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้นะครับ สำหรับชาวพุธกลางคืนนะ ชาววันพฤหัสบดีดูซิเป็นยังไงบ้าง ชาววันพฤหัสบดี ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจ แบกภาระรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่อง แล้วก็ให้ระวังการมีปากเสียงหรือการทะเลาะวิวาท การหนักใจกังวลใจ และมีบางปัญหาที่คุณคิดไม่ตกนะ ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม ไม่ต้องมีคิดมาก ปล่อยมันไป let it go เลยทุกเรื่องนะครับ ไม่ต้องกังวลใจนะ ชาววันพฤหัสบดี อาจจะมีเรื่องให้ทุกข์ใจอะไรกังวลใจ และทำอะไรหลายอย่างไปพร้อมๆกันด้วยนะสัปดาห์นี้ รวมทั้งคุณคิดเรื่องการเงิน การหาเงินหรือการลงทุน วางแผนเรื่องการเงินอะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ ใช้คำนี้นะ คิดหลายอย่างกังวลใจ คิดไม่ตกเหมือนแบบภาระรับผิดชอบในหลาย ๆ เรื่อง แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะ ชาววันพฤหัสบดี คุณก็ยังมีชัยชนะ ขี่ม้ามาละ ขี่ม้าขาวมาละ ได้รับการเฉลิมฉลอง ความสำเร็จชัยชนะรอคอยที่อย่างยาวนาน หรือใครกำลังรอฟังข่าวดี ชาววันพฤหัสบดี คุณได้ข่าวดีตามที่คุณต้องการอย่างแน่นอน ขอแสดงความยินดีสำหรับชาววันพฤหัสด้วยนะครับ